สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Kru'Ju นะคะวันนี้ วันนี้ Kru'Ju ก็มีกิจกรรมศิลปะง่ายๆมาฝากเด็กๆค่ะ เดี๋ยว Kru'Ju จะแสดงวิธีการประดิษฐ์ให้เด็กๆได้ดูกัน ชื่อกิจกรรมว่า ชอช้างของไทยค่ะ เราได้รับใบงานจากเพจ Two Little Teachers ค่ะ ใบงานน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แล้วเด็กๆจะได้ลองเอาไปประดิษฐ์กันที่บ้านค่ะ
อุปกรณ์ หนึ่ง แบบรูป สอง กรรไกร สาม กาว และ สี่ สีค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการระบายสีก่อนเลยค่ะ Kru'Ju จะระบายตัวน้องช้างก่อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะระบายส่วนด้านล่างที่จะใช้เป็นพื้นหลังค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อระบายพื้นหลังรอบๆเสร็จแล้วอย่าลืมระบายตัวน้องช้างข้างล่างให้สีเดียวกับข้างบนด้วยนะคะ แล้วเราก็ระบายเสร็จทั้งตัวน้องช้างด้านบนและพื้นหลังด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะทำการตัดแบ่งค่ะ ระหว่างตัวน้องช้างกับพื้นหลังด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆตัดตรงที่มีสัญลักษณ์รูปกรรไกรนะคะ ตัดตามเส้นขึ้นไปเลย เมื่อตัดแบ่งระหว่างตัวน้องช้างกับพื้นหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตัดตัวของน้องช้างค่ะ ให้เด็กๆตัดตามเส้นกรอบรูปเลยนะคะ มาตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวของคุณน้องช้างออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆทำการพับค่ะ เราจะพับครึ่งนะคะ ตัวน้องช้าง พับครึ่งให้ปลายเท่ากันนะแบบนี้ พับได้เลยค่ะ พอเด็กๆพับตัวคุณช้างด้านบนนะคะ พับครึ่งแล้วได้หน้าตาแบบนี้แล้ว หลังจากนี้เราจะเอาตัวคุณช้างด้านบนนี้ไปติดกับส่วนตัวด้านล่างนะคะ โดยใช้กาวนั่นเองให้เด็กๆนะคะ ทากาวไปบริเวณด้านหลังนะคะ ตรงข้างล่าง ที่เราจะนำไปต่อกับตัวข้างล่างของคุณช้างนะคะ ทาไม่ต้องเยอะมากนะคะ ถ้าเด็กทากาวเยอะเกินไปกระดาษอาจจะเปื่อยยุ่ยแล้วก็ขาดได้ค่ะ เมื่อทากาวเสร็จแล้วก็นำไปแปะค่ะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่ากระดาษสองส่วนที่เราพับครึ่งเข้ามาหากันมันยังอ้าอยู่นะคะ ส่วนหัวของคุณช้าง เราก็จะใช้กาวทาเหมือนเดิมค่ะ ทาบางๆไม่ต้องทาเยอะนะคะ ให้มันไม่อ้าออกจากกันค่ะ เอ๊ะแต่คุณช้างยังขาดอะไรนะ หูใช่ไหมล่ะคะ งั้นเราก็ต้องเติมหูให้คุณช้างแล้วล่ะค่ะ ใช้สีมาระบายต่อได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเด็กดียอดเยี่ยมทุกคนเลยค่ะ แล้วอย่าลืมไปทำงานศิลปะประดิษฐ์ชอช้างของไทยกันนะคะ